สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนนี้ใครที่กำลังตามส่องชาวธาตุน้ำหนักมากเลยนะ ก็ไปดูกันนะคะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ต้องบอกว่าเป็นดวงภาพรวมอยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวตรงกับของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้รับเอาแต่พลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะ มาดูกันนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุน้ำมีไพ่6ไม้เท้า ไพ่ The Hermit แล้วก็มีไพ่10ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำนะต้องบอกว่าคุณอาจจะผ่านกับสถานการณ์ที่มันหนักมันหน่วงกับในเรื่องราวของชีวิตมาหลากหลายอย่าง หรือปัญหาอุปสรรคที่เจอนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณให้เวลากับตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง มีอะไรที่สนใจงานอดิเรกที่ทำ แล้วก็โฟกัสกับความสำเร็จในชีวิตนะ ซึ่งเรามองว่าคุณอาจจะเริ่มประสบความสำเร็จในเรื่องราวบางอย่างที่คุณเพียรพยายามมาอย่างมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของเขานะ คนที่ตามส่องชาวธาตุน้ำหนักมากเลยเนี่ย เขาเป็นใคร พลังงานเขาเป็นยังไงอะคะ โอ้ มีไพ่3ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ คนคนนี้นะ 4ไม้เท้าจ้า แล้วก็10เหรียญนะคะ มันมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเนาะในเรื่องของฐานะทางการเงิน การงานนะคะ การงานมั่นคง การเงินมั่นคง ในช่วงเวลานี้สิ่งเดียวที่เขาอาจจะขาดก็คือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ โดยอาจจะเจอกับประสบการณ์ที่มันเจ็บมันช้ำ หรือว่าเรื่องเศร้าๆมาในอดีตนะคะ ก็เหมือนกับคนคนนี้จริงๆเขามีความพร้อมแล้วแหละ เหลือแค่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เขายังไม่เจอนะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ ลักษณะเขาเป็นยังไงเอ่ย คนที่กำลังตามส่องชาวธาตุน้ำอยู่นะ ลักษณะเขาเป็นยังไงคะ คนที่กำลังตามส่องชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ย มีไพ่9ไม้เท้าค่ะ ก็น่าจะส่องอยู่จริงๆ คอยประเมินดูสถานการณ์ตลอด คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินจริงๆ อย่างที่บอกเลย อาจจะทำงานหรือว่าค่อนข้างมีฐานะแล้วอะ อาจจะเป็นฐานะจากที่บ้านหรือจากการทำงานของเขาเองเนี่ย ซึ่งมันมองว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนลุยนะคะ พอสมควรเลยนะ เวลาที่เจอกับปัญหาอุปสรรคอะไร คนคนนี้ไม่ได้ถอยนะคะ เดินหน้าลุยอย่างเดียวเลย แล้วก็บอกเลยว่าเขาค่อนข้างใช้เวลากับการประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆเนาะ ก่อนที่เขาจะเข้ามา take action อะไรกับคุณเนี่ย เขาประเมินเยอะมากๆนะ เรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ด้วยประสบการณ์ในอดีตเขาก็อาจจะผ่านประสบการณ์อะไรมาหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องดูดีๆอะนะ มาดูเพิ่มเติม 5 เหรียญค่ะ มีไพ่ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชาถือดาบนะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เรามองว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนพูดอะไรแล้วทำจริงนะคะ มีความชัดเจนในการกระทำนะคะ 5 เหรียญขึ้นมา อย่างที่บอกแหละ คนคนนี้อาจจะขาดในเรื่องเดียว ก็คือในเรื่องของความรู้สึก หรืออะไรหลายอย่างที่มันมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ แต่แนวโน้มนะ เหมือนกับพลังงานเขาตอนนี้ก็อยากที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือว่าลักษณะเขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นกับการลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ไป อาจจะเป็น คุณอาจจะมีการมาหยอด หรือมีการมา เรียกว่าโยนหินถามทางอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะของเขานะค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่ประมาณนึงเนาะ โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะเนี่ย คนคนนี้น่ะ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ มีไพ่อะไรจ๊ะ The Devil โมรู้สึกว่าเขาน่าจะหลงนะ หลงรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ หลงใหลในตัวคุณอาจจะชอบในรูปลักษณ์ภายนอก ชอบในความที่ดูน่าค้นหา ชอบในการทำงาน การประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ ชอบที่คุณโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละThe Hermit ก็ขึ้นมา เหมือนพลังงานคุณในตอนแรก ชอบที่คุณเป็นตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองสนใจ มีงานอดิเรกที่คุณชอบที่คุณทำนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมว่าคนคนนี้เขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้อ่ะ จะทำอะไรไหม มีการหยิบยื่นหรือมอบโอกาสให้คุณแน่นอนค่ะ คนคนนี้นะมีโอกาสได้เรียนรู้กันได้ศึกษากันแน่นอนนะ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะรอจังหวะ รอระยะเวลาที่มันใช่ แล้วก็จะเข้ามาหาคุณนะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มการ take action เนี่ยจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ The Dreamer ขึ้นมาจ้า มันมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นด้วยแหละ แล้วก็ให้กันเป็น choice เป็น option เป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ ได้เริ่มต้นจริงๆค่ะ รู้สึกว่าคุณสองคนมีอะไรบางอย่างที่เป็นความเชื่อที่มันคล้ายกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ว่า จะปิดโอกาสในการที่จะดูใจหรือว่าการที่จะศึกษาคนอื่นๆ แต่ว่ามองแล้วเนี่ยก็เปิดโอกาสให้เป็นโอกาสทางความรักที่ค่อนข้างที่จะจริงจังอยู่ประมาณหนึ่ง คอยประเมินดูว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะ ลงทุนลงแรงต่อไปไหมอะนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างคะ มีไพ่6ถ้วยขึ้นมาแหละ White Consoler นะคะ มีอะไรจ๊ะ The Emperor ต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อยากให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ learning ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ศึกษากับเขาจริงๆ ให้การเรียนรู้นะคะ ให้สถานการณ์สิ่งเก่าๆ เป็นสิ่งที่สอนคุณก็ได้ เป็นการเรียนรู้ คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเป็นยังไงอะค่ะ คุณต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ อาจจะไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกันได้ แต่ต้องบอกว่าหลายๆอย่างที่จะเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ต้องอาศัยการจัดการ การที่คุณมีภาวะความมั่นคง ภาวะความเป็นผู้นำ หลายๆอย่างเลย ใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ภาวะต่างๆนี้การจัดการที่มันโอเค มันจะทำให้คุณสามารถผ่านไปได้กับปัญหาอุปสรรคที่มันจะเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะ จะเป็นลัคนาราศีอะไรนะคะ มีชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีธนูค่ะ โอ้ ธาตุไฟมาเลย ชาวราศีตุลประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก การงานแล้วก็การเงินนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ